ที่ดินของวัดเหมือนกันขออนุญาตทางวัดใช้นะครับ เรามาแล้วนะครับตอนนี้เสือก็ปูเรียบร้อยแล้วนะครับจะมา ร่วม นะครับในส่วนของพี่น้องเรามาที่หลังนะครับในส่วนของพี่น้องเรามาที่หลัง มาเลยนะครับตอนนี้ยัง
แยกไป ทาง
มี
ทาง
ที่ว่างอยู่
นี่ก่อนมาก็
นะครับยังมีที่ว่างอยู่ก็มาถึงเลยนะครับซึ่งมีทางผู้ใหญ่คณะท้องถิ่นนะครับ ผู้ใหญ่บ้านที่หนึ่งแล้วก็ผู้ช่วย เพื่อรายงานนะครับรายชื่อรายงานผู้ที่ร่วมบริจาคแล้วนะครับให้เราได้รับทราบจากที่นี้เอาน้ำแข็งก็เลยได้น้ำแข็งก็เทนะครับทำน้ำได้ให้กับพี่น้องเราได้ ดื่มได้ทานกัน นะครับเป็นอันนี้เสียน้อยได้เป็นโรงทานมาแล้ว นะครับก็จะลงโรงทานอาจจะ ไม่รู้ทุกคนนะครับแต่ด้วยจิตใจที่เป็นมหากุศลยิ่งใหญ่ ลงทานให้นะครับ เป็นความสุขให้กับพี่น้องเราสำหรับวันนี้ น้ำแข็งมีไหมถ้ามีไม่มีน้ำแข็ง สารสุภาพก็ท่าน ช่วยอธิบายครับเพื่อการ บริหารจัดการในเรื่องน้ำดื่มน้ำทาน ขอบคุณ คณะกรรมการทุกคนทุกท่านนะครับที่ร่วมในการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องเราในวันนี้ ได้ร่วมนะครับ เพื่อการสร้างความว่าจะเริ่มต้นตั้งแต่ ผู้ที่ แล้ว ที่ผมจะทำอยู่ก็สามารถที่จะมานั่งได้นะครับมีเสือปูรอ พี่น้องเราอยู่นะครับสร้างเรา ให้กับวัดของเราขอเรียนเชิญนะครับซึ่งมีเราเองและผู้ช่วย
จ้าจ้าก็เดี๋ยวเดินไปลูกไป
สมรส
เดินดีๆมองพื้นมองพื้นลูก
ตะวันออกนะครับที่5นะครับร่วมเราในการพัฒนาจากพี่น้อง
โอ้ ให้มอง
ใครที่จะไป จุดถ่ายรูปนะครับในนั้นมีการจัดเตรียม นะครับสถานที่ไว้ครับเพื่อให้ท่านได้ ถ่ายเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับท่านที่มาถึงแล้วนะครับ บรรยากาศสบายๆนะครับเมื่อ2 ปีที่แล้วในบรรยากาศทำบุญตักบาตรฝนจะตกอะไรจะลงมาทีเดียวเลย นะครับดีนะครับเมื่อปีที่แล้วก็บรรยากาศแบบนะครับ ในส่วนที่เดินทางเข้ามาจากฝั่งโน้นนะครับก็มีที่นั่งก็เดินเข้ามาจากฝั่งประตูฝั่งโน้นนะครับเดินเข้ามาจะทราบว่าอีกกี่นาทีกี่ชั่วโมงเราจะได้ เวลา3 โมงจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ากำหนดการจริงๆแล้วเราจะ เริ่มตอนไหน นะครับก็น่าจะมีความพร้อมนะครับโดยเฉพาะท่านที่เราเข้ามา ก็มีจากที่ในกรณีให้พี่น้องเรา นะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับ การร่วมในการบริจาค นะครับ ถ้ารถสองล้อก็ให้จอดข้างๆใน ท่านใดที่อยากจะให้ทางคณะกรรมการไปช่วยยกของหรือยกอะไรก็ได้นะครับก็แจ้งความประสงค์มานะครับ ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจาก ที่ว่าบริจาคภารกิจภายในจุดตรงห้องแบบเอาการเป็นทางเอาครับเพื่อเตรียม ความพร้อม ในการ ของเราเพื่อแพร่นะครับให้เราเกิด ท่านใดที่อยากจะให้ทางคณะกรรมการไปช่วยยกของหรือยกอะไรก็ได้นะครับก็แจ้งความประสงค์มานะครับ ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจาก ที่ว่าบริจาคภารกิจภายในจุดตรงห้องแบบเอาการเป็นทางเอาครับเพื่อเตรียม ความพร้อม ในการ ของเราเพื่อแพร่นะครับให้เราเกิด ช่วย เลยนะครับเรียนสถานที่ ว่าเป็นโรงทานเดียวด้วยนะครับเป็นโรงทาน นะครับ จะไม่ครบหรอก เพราะมีโรงทานแค่โรงทานเดียว นะ ท่านผู้ช่วยพนาแช่ไว้แล้วนะครับอย่างดีเลย ได้กินน้ำเย็นๆนะครับ ทานสวัสดีครับ สิ่งที่ลืมไม่ได้คือขอบคุณพี่น้องเราทุกคนทุกท่าน นะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ สร้างความสามัคคีความกลมเกลียวในหมู่คณะนะครับในชุมชนของ ที่เดินออกบิณฑบาตในช่วง เริ่มจากอุโบสถนะครับได้พึ่งพาอาศัยไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นนะครับที่กองกำลังกลุ่มน้องๆตัวเล็กๆลูกหลานของเราแต่ว่าในอดีตผู้เฒ่าผู้แก่นะครับขอแนะนำขอพระเสด็จจันไรก็จะมาลายหายไป
เดี๋ยวแม่แกะหลอดก่อนไม่ต้องเอาหลอดหรอกกินดีๆสิ โอ้ยโอ้ยไม่ก็แย่งยังเดิม
ตามลำดับความรอตามลำดับความรอ
แบ็กกินน้ำหรือยัง มีหลอดลูก
เอาหลอดหน่อย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอามาอีก เดี๋ยวรอสักครู่
ព្រមហើយការសូមជើញតា สการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะสังฆ พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกุโตภะคะวะ ติ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สันทิติโก ลื่นๆเด้อ พนมมือขึ้นทุกคนนะครับ อวิคิทจิตาปริตังพนันตุ สักเค กาเมจรูเปกิริสิขรตเตจันตลิเค วิมา เน ทิเประเทจคาเมตรุนาคานิเค วัทุ หิเข เต ภมาชเมยคคันธปนาคา เตสุนันตุ ธรรมสวนากาโลอายัมปทันตาธรรมสวนากาโลอายัมปทันตาโอตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย นับตั้งแต่3 เดือนนั้นแล้ว ทำให้มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย มีความทุกข์ หมดที่พึ่งไม่สามารถทำบุญและฟังธรรมกับพระพุทธเจ้าได้ จึงขออาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จลงมาสู่มนุษย์โลก
ฟ้าลงมา เทวดามาตั้งรอตั้งนานเลย เดินมาเรื่อยๆ
พยายามได้รอยเท้าเนี่ยนะ ไอ้ตรงกัน มันจะภาพสวย
เดินไปเลย
ขยับเลยลูกขยับเลยขยับค่อยๆโอ้ยรถ
รถบาทเนาะ
ช่วย
จับตารถบาท
ต้องรถบัส จับปัดเอากันเลย จอด
เจ้าอะไร
สังฆัง
รวด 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 แปร รวด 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 ดูนะ
ตำรวจ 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 ตำรวจ
โอ้ย ลง